ยกออกมาทั้งหมด ยกออกมาทั้งหมด
อ่านแค่ใบนั้นอ่ะใบแค่นั้นใบนั้นอ่ะ เอแอบอ่านก่อนแล้ว
เด้อเจริญเพียร
อยู่กับแดดกับตู้แล้วนะ
ไหนเจเจดูได้ใครตัวสูงกว่ากัน ใครตัวสูงกว่ากัน
ขึ้นที่ ที่กับใส่แล้วนะบ้าน อยู่
เห็นตัวโตจังเลย
โล่งๆมาใคร
เออ่านไม่ออกเออ่านไม่ออก ไปที่เดียวไอ้กุ้งเลยอ่ะ
ค่ะ
อ่านให้ออกอ่านให้ออก
ที่ไหน
Mission call อีท เดี๋ยว นี่
นั่นแหละที่นั่นแหละ
To เลเลโบ
เป็นตัวเล็กกว่า
ไปไปส่งปลาแล้วไป
In the Utah
เอาตัวโตกว่าพี่เจเจ
ที่ไปละ
เพราะว่ากินข้าวเก่งนี่ไงถึงได้ตัวโต
กินข้าว
โตกว่าอยู่แล้วล่ะพี่เจเจ
เซนจอร์จ
อย่าง
กินข้าวนิดเดียว
เซนจอร์จ Mission
ไปที่เดียวกับกุ้งเลย
เอ
ไอไปส่งปลาที่ร้านไม่ใส่ก็ครับไปก่อน
อ
เอ็ม ที ซี ที่โพโว
ป้าไปส่งปลา
เอาแล้วมิมิ mission ที่ไหน
กา
โอโว
ยูท่าเซนจอร์จ
โอ้ยูซ่าเซนจอร์จอ่าไปอเมริกาเอ้ย
ไปสอนอเมริกา
ทักทายเป็นภาษาอังกฤษหน่อยสิ
เออไปอเมริกา
ไหนไหนใครบอกว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เออคนบอกไปญี่ปุ่นไม่ใช่ดิ เออไหนคนบอกไปญี่ปุ่นอันนี้ดิ
อเมริกาก็
อันนี้
ไปเมื่อไหร่ไปเมื่อไหร่
โอโว Mission
โอโว Mission
Training Center on
ไปบ่ได้
วันอังคารเดือนเมษา
ไม่ใช่
นี่ไง today
Birthday
Birthday เมน
สิบสามสองพันสิบสี่
สองพันสิบสี่วันที่สิบสาม
ไม่ใช่เดือนเมษา
มีเพ
เดือนอะไร
ล
มีนา
ไม่ใช่
เดียวมันเด็กเจ้าโอ้
เมพฤษภา
เมพฤษภาเออ
มีนาเมษาพฤษภา
ไหนดิดิถามดิ โธ่
โอ้เอไม่รู้เลยอ่านไม่รู้เลยโอ้เอเอาใหม่ได้ไหมเค้กใหม่ได้ไหม
อ่านไหมอ่านไหม
เออ
ช็อกโกแลตอยากให้อาย
ยี่สิบสี่เดือน
ใช่กะช็อกโกแลตหวานหวานลิ้นกะ
อยู่นิ่งๆเฮ้ย เซน
อย่าให้อายอ่ะ อย่าอายลูกของ
เออเดี๋ยวน้องเพลงไปด้วย
ได้ไป
ผ้าเพลงผ้าเพลงไปด้วยเฟชชี่ไปด้วยมิกมิกเจเจไปหมดเลย
เดี๋ยวแอมจะแนะนำ
โอ้สองปีเดี๋ยวเราจะไปอเมริกา
อันนี้อันนี้คือ
เดี๋ยวเราจะไปส่งพี่เอกัน
อันนี้คือ
ไปส่งฟรีได้กี่คน
ฮะ
ไม่ใช่นึกว่าเอาให้ญาติไปส่งฟรี
ไม่ใช่